สวัสดีจ้า มาพบกับแตนกรรณิกา Channel เนาะจ้า มื้อนี้แตนจะมายำชมพู่จ้า ชมพู่แตนซื้อมานี่ก็20 บาท มันมีรสชาติเปรี้ยวเนาะ แตนก็เลยเอามายำดีกว่า จะได้แซ่บขึ้นเนาะจ้ะเนาะ นี่แตนก็จะใส่น้ำตาล 2 ช้อน ช้อนครึ่งจะบ่แม่นสอง แล้วก็แตนก็จะใส่น้ำปลา ใส่น้ำปลาร้าจ้า ความแซ่บอยู่ตรงนี้เลยจ้ะ น้ำปลาร้านี่แหละจ้า พริกป่นก็ใส่ตามความชอบเลยเนาะ แต่ว่าแตนบ่ใส่หลาย เพราะว่าพริกป่นนี่แตนซื้อมานี่เผ็ดมากเลยจ้ะ แล้วก็จะใส่ผงชูรสหน่อยหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ แล้วก็จะคน คน คน คนให้น้ำตาลละลายเลยจ้า ชมพู่นี่แตนก็ไปล้าง ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว แล้วก็แตนจะหั่นครึ่งเนาะจ้ะเนาะ ใส่หอมแดงลงไปเลยจ้า หอมแดงนี่ตามใจมักเลย แตนก็จะบีบบักนาวลงไปชิ้นหนึ่งเนาะจ้ะ เพิ่มความหอมเนาะจ้ะเนาะ ใส่ชมพู่ที่เฮาหั่นไว้ลงไปเลยจ้า แล้วก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยเนาะจ้า คนได้เลยจ้า เป็นจั่งใดจ้า สีสันเป็นตาแซ่บบ่จ้า เนี่ย ตอนที่แตนเฮ็ดนี่ โห น้ำลายไหลเลย ขอบอกว่าแซ่บมากจ้ะ แซ่บมากเลย เดี๋ยวแตนจะชิมเบิ่งจักนิดนึงว่ารสชาติมันได้แบบรสชาติที่เฮาถูกใจไปเนาะจ้ะเนาะ รสชาตินี่แบบแซ่บมากเลยจ้า เดี๋ยวเฮาไปตักใส่จานเลยจ้า จานก็เตรียมพร้อมเรียบร้อย ตักลงไปเลยจ้า ดูเด้อจ้า สีสันยั่วๆเลยจ้า ถ้ามักคลิปนี้แตนก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้แตนนำแหน่เด้อจ้า ถ้าเบิ่งคลิปหน้าว่าแตนจะมีอิหยังมาเฮ็ดสู่พี่สู่น้องได้ชิมได้ชมกันจ้า พบกันคลิปหน้าจ้า